คนนะครับ คุณคิดแต่ผู้ใหญ่เหรอครับ เป็นร้อย
ผิงอันมาเรื่องของเล่นเลยลูกเร็ว
อันนี้ตัว
ได้แล้วเหรอปัดได้เลยลูก
นุ่มกว่าเยอะ
สองบาทนะครับ เดี๋ยวล้างมือนิดนึงนะครับ
เอาจะทำเป็นอย่างนี้
อ่าละไอ้คอกับลูกเร็ว
ล้างแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวอันไปล้างมือค่ะ
นี่
เอาไหนถอดรองเท้าลูกปลาเข้าใน
นี่ เราจะทำเป็นอย่างนี้
ทำอย่างนั้นเหรอ อ่าปลาผิงลุยถอดรองเท้าลูก
นี่คือ Cat Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่แมว วันนี้เราจะไปเล่นกับน้องแมวกันค่ะ
อ่า ลุย go go go
เข้าแล้วนะครับ ครับเชิญเลยครับ
เชิญเล
คร
ย
เชิญเลยครับ
ับ
อุ้ยตัวนี้ลายที่สวยอ่ะ
นี่
อุ้ยน่ารัก เอ้าอาหารเราล่ะ
อาหารเอาอาหารก่อน
อะไรครับ
อาหาร
อาหาร อ๋อ
ลืมอาหารอ๋อ
เรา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 ไม่ป้อนแล้วครับ เพราะว่าน้องทานแล้วเราให้อาหารเม็ดแล้วครับน้องทานแล้วท้องเสียครับ
อ๋อไม่พอเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาคือเข้ามาเล่นครับ อ๋อค่ะค่ะ
นี่น่ารักไหมลูกดูดิเมียวน้องแมว
อุ้ยลายสวยมากเลยอุ๊ยตัวนี้เป็นไรหรอ ยังง่วงอยู่
โอ้ยตัวนี้เล่น
พี่อันอุ้มได้นะ
แต่ว่าเป็นอะไรไหม
ได้ ไปลองอุ้มดูสิลูก
แต่ว่า
จับเบาๆ ต้องจับเบาๆ
เปาเล่นไหมลูก
เล่นจะเล่นกับโปมากกว่า
ฮะ
จะเล่นกับโปมากกว่าเราไม่เล่นของเล่น
ทีงานทำทำเบาๆลูกให้ให้น้องสนใจลูก
อุ้ยอันนี้ ต้องฟ้า นี่หมุนหมุน
ตัวนี้นะสีขาวเอ้
นี่แมวลงมาแล้ว
ย
แมวลงมาแล้ว
นี่ตัวนี้สวยเห็นไหม เป็นสีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
เอ้ยแม่มาเล่นแม่มาเล่น ตัวนี้เล่น
โอ้อันนี้เป็นของเล่นแมว
นี่ไงเปามาแล้วมาแล้วมาแล้วแมวมาแล้วลงมาหมดแล้วลงลงมาเยอะแยะเลย
มาแล้วมาแล้วสีขาว จะกัดไหมเนี่ย
ไม่จับครับ
จะกัดปะเนี่ย
แมวนี่ไงน่ารักไหม
เอา นึกว่ามันจะมี
นี่กล้าจับแมวแล้ว
แล้วคนนึกว่าจะมีหลังคาดูสิ
แม
ปนกล้าจับแมว
ว
แม่
แล้ว
คนนึกว่า
ไม่มีหลังคา
อีกอันเกี่ยวคอแมวแล้วลูก
พ่อครับพ่อตอนแรกคนนึกว่าจะมีหลังคา
ครับ ดูแม่เล่นแมวแล้วลูกเร็ว
เออน่ารักไหมอุ้มไหมอุ้มไหม
ยังว่าดูได้
อ่ะพี่อันนะ
แม่
พี่อันนั่งลงลูก
มีตัวแล้วว่าจะ
นี่ตัวนี้ก็น่ารักตัวเองนอนไม่ตื่นเลยตัวนี้ยังไม่ตื่นเลยตัวนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ แม
ลูก
ว
เออเออลูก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 ตัว
น่ารักไปอีกอัน
นั่งดีๆนั่งดีๆเอาสีขาวเอาสีขาวน่ารักมากเลย อุ้ยตัวสีขาวอะ
นี่ตัวเล็กน่ารักสีขาวก็น่ารักแมว
กูว่ามันต้องไปไหน
ใครเล่นเนี่ยแมวหรือคนเล่นเอาตัวสีขาวง่วงนอน
นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอ้าวไปกางเกงเออขึ้นมาลูก
เฮ้ยนี่ไงนี่แมวเล่นแมวเล่นของเล่นดูดิปัดเลย
นี่แมวมาแล้วสองตัวแล้ว
นี
มาเล่นของเล่นกันแล้วเอาผิงแมวต้องปกได้ไหม
่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่า
อะไรอย่างนี้
จะกัดไหมเนี่ย
ไม่การหรอกเชื่องแล้ว
เอ้ยเป็นลูกบอล เอ้ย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 กัดมันไปไปเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่กล้าจับค่ะกลัวกัด
แมวเข้าไปเลยลูก
นี่เป็นบ้านแมวนะ
บ้านแมวลูกบ้านแมว
เขามีกระบะทรายไว้ให้แมวฉี่แมวอึไม่ให้มันเหม็น ใช่ไหม
ใช่ใช่ห้องน้ำแมว
เดี๋ยวเข้าไป
ดูบ้านเขาสิบ้านมีหลายชั้นด้วย มีลิฟต์ขึ้นไปด้วยนะ
ไหน
นี่ มีลิฟต์ขึ้นบ้านแมวอะ
ไหนอะ
นี่ไง เป็นเป็นหลายชั้นนะเป็นเหมือนโรงแรมเลยเห็นไหม
เอ้ยเอ้ย
โรงแรมแมว
ตกใจเลยถึงงานโลกอันนี้ของเล่นแมวโลก
เรียนเลยไม่อยากเข้า
เล่นไหมตัวขาวเล่นไหม
เอ้ยเล่นเล่นกันเล่น
พี่อันตัวขาวให้อุ้มแล้ว
ตัวขาวน่ารักผิงเชื่องด้วย
เข้ามาเล่นเข้ามาเล่นเข้ามาเล่น
เอาแมวเข้าน้ำเหรอลูก
วิสีขาวสวยมากแล้วขนสะอาดมากเลยอะ
แล้ว
อืม
ตัวนี้ชอบเล่น ตัวนี้ชอบเล่น แม่มันได้เกิดในนี้ด้วย
แมวเล่นของเล่นเลยผิง
เกิดไม่เกิด เฮ้ย
โอ้โหขน
ไม่เล่นเองอะ
อุ้มไหมอุ้มไหม
ผิงงานแล้วชอบอุ้มแมวไม่เหรอลูก
น่ารักชอบ เออที่หลังมาเล่นดีดีกว่า
นี่ไงแมวมาเล่นของเล่นแล้ว
อย่างนี้ไม่
อั่งเปาแมวมาแล้วลูกนี่
ตัวนั้นง่วงนอนเอาเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะเนี่ยอะไรนะที่ที่อ้อมให้อะไอ้ที่อ้อมให้คนอื่น
วิเชียรมาศ
เออ
ไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องแมวเลย
เล่นกับตัวนี้เหรอ โอเคโอเค
อย่าไปแย่ลูกอย่าไปแย่
อันนี้ให้แมวเล่นลูกเออ
เดี๋ยวเผื่อเขาโมโห
ให้แมวเล่นลูก
ชี้ว่าเราต้องเล่นกับตัวนี้
เหรอ
ตัวนี้ ว้าวแม่
เปาแมวมาหาแล้วลูก ข้างหลังอะสองตัวเลย
ป้าอุ้มแมวหน่อยสิ พี่อันเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นของใคร
ผีหลุดแล้ว
ของเล่นหลุดของเล่นหลุดเอามาซ่อมก่อน ไปหยิบมาแล้วเอาซ่อมก่อนมันหลุด
ตัวอะไรก่อนแมวเนี่ย
เราแหละทำหลุด
ของเล่นหลุดลูก
แม่
โกโกวาโตซีเตีย
แม่ดูแม่
จิโจมิดา
แม่ช่วยด้วยแมวแมวแม่ตัวนี้เป็นไรเนี่ย
หลับหลับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เดินอยู่แล้วก็ล้ม
เขาง่วงนอน
แมวมัน แมวมันอยากไปหาอั่งเปาโลก นี่ไงตัวนี้ของเล่นแล้วเปา
ไหนอะ
เฮ้ยลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว
ตัวนี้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 ชอบตัวนี้ชอบ
จับหน่อย ตัวนี้สีสวยจังเลย สีเทาๆเนี่ย
อ่า
เออใจดีเนี่ยแม่คะแม่เมื่อกี้แม่บอกว่า มันต้องกดตัวนี้คือแม่
เหรอ
เอ้ยเนี่ยนี่ไง
เสียดายเนาะเราไม่ได้ป้อนอาหารเขาเลย
อะ เขาป้อนหาแล้ว
ผิงดูตัวนี้ผิง
ใช่อุ้ยตัวข้างบนน่ะไปนอนละ
หลงหลง
ให้ไงตัวข้างบน
เป็นโบใช้อะไรไม่ได้หรอก ไม่อยากไปไม่อยากไปไปดีแม่ทำแบบนี้แม่
แมวทำไงลูก นี่ไงแมวมาหาผิงอันแล้ว แมวมาแล้วแมวมาแล้ว
พ่อตัวนี้ชอบ
ไหน
นี่ ตัวนี้เนี่ย
วันนี้เรามาเป็นคนแรกเลยห้างเปิดปุ๊บมาปั๊บเพราะว่าเราอยากจะมาเล่นกับแมว ที่งานเพชรโซพิง
เด็ก
นี่
นุ่มมากเลย
ตัวนี้ลายสวย แม
เนี่ย
ว
แม่วางก่อน มา
ทำไมอะ
ไปอุ้มเองเหรอลูก
ต้องจับเบาๆเดี๋ยวเขาจะตก
อ่า
อุ้มตรงท้องเหรอลูก
ไม่ได้
ฮะ
มันหนัก
ตรงขาตรงขาตรงเนี้ยตรงขาเนี่ยเนี่ยตรงขา
ไม่หนักหรอก นี่ไงน่ารักไหมเพราะผิงนี้อุ้มได้เลย
เนี่ย
ดูน้องผิงดิไหนผิง
เอ๊ะ
นี่การอุ้มแมวครั้งแรกของเปา
เหรอ อุ้มอีกสิเปล่า
ไปด้วยด้วย
พี่อาร์ตต้องนั่งก่อน อ่านั่งแล้วก็อุ้มนั่งตักเลย นั่งตัก
จริง
เบาๆนะ
ดูน้องผิงอุ้มแมวแล้วเห็นไหมอุ้มตัวใหญ่ด้วย
เอ๊ะแล้วก็รูปหลังรูปหลัง
สิ แมว
เออโอ้ยน่ารักเห็นไหมคะ
ยังไงแมวเชื่องไหมลูกดูดิ
พ่อนี่มันเหมือนปลาเลย
ฮะนี่ไงแมวได้กับปลาแล้วลูกมาพ่อแล้วตัวหนึ่งเนี่ยตรงขาพ่อเนี่ย นี่ตัวเนี้ย
นี่ตัวนี้เหมือน
ตัวที่ขานี่เชื่องมากเลย
สีขาวนี่สวยมากดูขนแบบสะอาด ขาวสะอาด มีเห็บไหมดูไหม
ไม่มี
เล่นมาตั้งนานตัวนี้ก็ยังไม่ตื่น ยังนอนเหมือนเดิมตั้งแต่เข้ามาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้หนูจะหลับดูหนูจะหลับ
ตัวไหนเปล่า
โอ้ แม่ตัวไหนกัน
เมื่อกี้เขามาเกาะแม่ด้วยแบบว่าอยากจะให้อุ้มอย่างเงี้ย
นี่ ดูตัวขาว ให้อุ้มหน่อยมาสะกิดไง
ไม่ได้มาช่วยอุ้มหน่อย นี่อุ้มได้แล้ว
อุ้มอุ้มแบบนี้สิอุ้มอุ้มมาชิดตัวแบบนี้
เออ น่ารักลูก
อ่าถ่ายรูปหน่อย
วันกันเนี่ย
เออเออเออ
อ้วนจะไม่ผิง แมวอ้วนใช่ไหมลูก
โอ้โอ้
มันรักแม่แน่เลยตัวนี้
อ่า
อ่ะอุ้มเลยอุ้มเลย
โอ้เป็นไรอ่ะตัวนี้
ป้าอุ้มคนละตัวอ่ะป้า
นี่ไงปลาอุ้มแล้ว
นั่งขัดสมาธิดีๆเร็ว
ไม่พี่โตไม่ไป
ผิงอันอุ้มตัวใหญ่เดี๋ยวลูกผิงอันตัวใหญ่ปลาตัวเล็กสิลูก
อันนี้ก็เลยมานี่
ๆอ่ะ
ตัวนี้ไม่อยากให้อุ้มว้า
อ่ะนั่งข้างๆกัน
ตัวใหญ่
นั่งข้างๆกันขยับมา
ตัวใหญ่
ผิงอันได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เอาอุ้มมาเร็วอุ้มมาเร็วเอาพี่เอาเอาป้าอุ้มไหม
ได้ตัวไหน
ไม่ไม่ใหญ่
โอ้สีขาวหมดเลยสีขาวน่ารัก
โอ้
ที่อ้อนนี่สีขาว
เอาเร็ว
ได้เอา
เออ
เรียกจะ
พี่เอาเอาเอานี้ออกก่อนเอากระดิ่งออกก่อน
อ่าลูก
ติงกา
มาแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วครับ
มาออกลูก
เอาไปก่อน ขอบคุณครับ ดีแล้วครับที่มารอบแรกครับเมื่อวานรอบเย็นนี่คือแมวหลับหมดเลยครับ
เหรอคะ
ผมเลยแนะนำว่าถ้าใครอยากจะ.